สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับวิธีการเกี่ยวปลายางซีแมนสลิม เหยื่อปลายางซีแมนนะครับจำเป็นครับที่จะต้องใส่สนับ เพราะเหยื่อเขาใช้งานได้ นาน
อ๋อ
ตรงหัวเหยื่อเนี่ยตรงนี้นะครับ เวลาเราได้ปลาหลายๆตัว เวลาเรา หวดแรงๆนะครับ เหยื่อเขาชอบ ลูดไปกองอยู่ตรงส่วนโค้งของตัวเบ็ด
เฮ้ยเอาผมได้ด้วย
แล้วก็ทำการใส่สนับเขานิดนึง ตัวเบ็ดตัวนี้สังเกตดีๆ ง้างนะครับ แต่ผมจะไม่ดัดคืนนะครับ
เอามานี่เรา
เป็นข้อดีเลย เราเกี่ยวฝังไว้ในตัวเหยื่อเลยนะครับ เกี่ยวในลักษณะที่ผมเทียบให้ดูกับตัวเหยื่อเลยนะครับ
กูไม่ได้เอาน้ำเย็นมา งั้นอยู่ไปก่อน
มาถึงวิธีการผูกนะครับ ผูกด้วยเงื่อนลาพาล่า ดูวิธีการผูกกันเลยนะครับ สาย 20 ปอนด์ ทองเหลือง 2.7 นะครับ ไม่ใช้ 3.5 นะครับ เอา Texas ไปลุยหมายนา เป็นไปได้อยากได้ทองเหลืองที่มันเบากว่านี้อีก แต่มันไม่มี ก็ใช้แบบนี้ไปก่อน <laughs> ถ้าได้เบากว่านี้นะครับ มันจะดีมากเลย
โอ้ยืนอยู่ตรงระเบิดเลย
แล้วก็ใช้ครีมดึงนะครับ สายกับตัวเบ็ดเขาจะตายติดกันเลย แน่นปาก ดึงย้อนกลับครับ เราก็จะได้ห่วงเล็กๆ สังเกตดูดีๆครับ จะเป็นห่วงเล็กๆ เป็นอันเสร็จพิธี ปะลุย เอา Texas มาลุยหมายนา คลิปชุดนี้ทำไว้ตั้งแต่น้ำเพิ่งเริ่มมาใหม่ๆนะครับ นานมาก <laughs> ลืมไปเลยว่ามีคลิปชุดนี้อยู่ ตีแล้วกอผิวน้ำกลับมานะครับ ก็มาเรื่อยๆครับ
ต้องเจอแบบนี้
หมายมหาชนครับ หมายนี้อยู่ลึกนะ แต่ก็มีคนเข้าอยู่
เคี่ยวดีนัก ถ้าเจอแบบนี้เรียบร้อย ลากมาผิวน้ำอ่ะ
เพื่อนสงสัยนะครับว่าตกยังไง
เจองาน Texas ลุยหมายนาเข้าไปครับ เรียบร้อย เขี้ยวดีนัก อะไรก็ไม่เอากัดแล้วก็ปล่อยกัดแล้วก็ปล่อย นานี้ตัวแรก <laughs> เพื่อนตกอยู่ผมตามถ่ายคลิป นู้นนะ เหยื่ออะไรมันก็ไม่เอาอ่ะเปลี่ยนเหยื่อทั้งหมดกระเป๋าละ เห็นตีอยู่นู่นนะ <laughs> เดี๋ยวหาตัวต่อไป เขี้ยวดีนะ
โอ้เบาเนาะ ไม่ถึง3 กรัม ลุงไม่ให้3 กรัมอ่ะ
เทียบกับลูกปลา3 กรัมก็จะหนักไปเหรอหนักไปยาก น่ากัดอีกแค่ลูก ตีไม่ถึง นี่ก็เล็กเกิน เจองาน Texas กันไปเรียบร้อย เขี้ยวดีนัก ตัวเล็กนะครับ ดูตัวก็เหยื่อนะครับ มันจะเท่ากันอยู่แล้ว <laughs> งับเบ็ดพี่เลย มันน่าจะมาทั้งคอก <laughs> เล็กเกินนะครับจะใส่กระสอบไปปล่อยที่บ้านก็ คงจะโดนตัวใหญ่ทับตาย เสียดายไม่มีอะไรมาใส่ปลาเล็กนะครับ <laughs> เล็กจัด งาน Texas ครับกับท้องนานะครับก็ยกผิวน้ำนะครับ เข้าตาไม่ปล่อยนะครับตัวนี้ ได้ไหมครับ
คือกระดัก
ปกติดักได้ไหม
ได้ เช้าได้ไป3 โล
ขายยูโรเท่าไหร่ครับ
รับอยู่ข้างบ้าน170
พอได้ไหมวัน
วันไหนได้วางถูกช่องมันก็7-8 โลกันนะ
เหรอ
ครับไม่ได้ก็ พื้นๆน่ะ2-3
นี่
โลได้แน่นอน
ออกมาตกปลาเจอน้าเขานี่ครับมืออาชีพ <laughs> อันนี้เขาเรียกอะไรเรียก
ลัน
ลันนะใช้ท่อ PVC ดักปลาไหลนะครับ เหยื่อที่ใช้เหยื่ออะไร
ปลาต้น
อ๋อสูตรใครสูตรมัน
ใส่เยอะไม่ได้เยอะตาย เหยื่อใส่หน่อยเดียว ช้อนเนี่ยตักไปปลายช้อนหน่อยเดียว
ถ้าเกิดเราใส่เยอะนี่
มันกินตาย
อ๋อ
ตายหมด
มันกินท้องแตกตาย
ท้องแตกตายหมดใส่
อ๋อ
หน่อยเดียวพอมันมีกลิ่นนะเนี่ยมันอยู่ในกระบอกมันมีกลิ่นเมื่อเข้าแล้ว
มีสูตร นี่ก็เดินลงไปนี่ เดินลุยลงไปนี่
เพราะ จะไม่เก็บมาข้างในไงเดี๋ยวจะย้ายต่อไปนู่นอีก ต่อเข้าไปในนู่นเนี่ย
ถ้าได้ตัวก็เอากลับบ้าน
แล้วแต่ตัวกลับ
<laughs> เอาเลยครับ ลุยเลย
ได้ไหมยัง
ได้จะดูนี่ตัวโป้มือ
ปลามันไม่เคยโตปีนี้
ปลา เขาห่วงไหมปกติอ่ะ
เหลืองครับอย่างนี้
ไม่เพราะว่าเขาเห็นเขามีป้ายติดเขียนขึ้นไว้ห้ามเข้า
ตรงนู้นเขาบอกปลาอยู่ใน
อ๋อ
แต่เรื่องฟางมันไม่หัว
แต่ถ้าเราอยู่ชายหนนเลาะๆไม่เป็นไร
บ่อญาตินี่เนี่ยบ้านอยู่ฝั่งนี้พี่น้องกันนะ
อ๋อ ผมก็อยู่ตรงวัดพนมนี่
ญาติ แล้วตรงนู้นไม่ไปฟางดูไม่มีอ่ะ
ตรงไหนครับ
ที่ตะวันออกนู้นบ่อมันแตกเยอะนะ ไปตรงวัดแล้วมาดูเก่าอ่ะ
อ๋อข้างบนที่บนใช่ไหม
มาเรียบไปหมดแล้ว น้ำเขาปล่อยใหม่ ว่ามันไม่มา
ครับ กัดกลางแหนนู่นน่ะ ดู ตัวกัดกลางแหนนู้น จะหลอกได้ เสร็จฉัน